ธิราชราชาแห่งตองอูประเทศเสด็จแล้ว
นี่แม่หนูมาแล้วเดี๋ยวคอยดูเลย
มาแล้วเหรอ
พร้อมด้วยพระมเหสีทั้งสองพระองค์ เหมยมณีกับจันทราขอเสียงประมือให้กับน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร และน้องออตีชดา นี่คือพระผู้สง่างามแห่งตองอูประเทศ มเหสีทั้งสองพระองค์ซ้ายและขวา นี่คือผู้สร้างความเกรียงไกรให้กับตองอูประเทศ
ผมมี เมียสอง ยิ่งมอง ยิ่งสวย บุญใด ในช่วย ร้อยช่าง ประทับที่ นารีเคียงข้างวิไล เกิดอย่างงามรู้
ประทับ บนแท่น เทียบที่ มเหสี จันทรา เป็นยอดดวงใจ ฝ่ายฟ้า เราชาวประชา เชิดชู ไม้ มณี สี สวัสดิ์
ออกนอกหน้านอกตา
แม่แม่
แม่นางกษัตริย์สูงศักดิ์เป็นที่ รัก ของจอมราชมีรักทายาทเคียงคู่
พระทรงบุรุษ บุตรดีเลกจึงมาเป็นเสา เอก ตองอู
ขอไว้แบบผม ขอบคุณนะคะ
ศิลปินรับเราน้ำใจครับ
รางวัลใครมีเชิญรับทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เราจะยิงยาวกันแล้วนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
กราบขอบคุณเจ้าของเราน้ำใจนะครับจากทุกๆช่องทางที่ส่งมอบ มาสู่ด้านหน้าเวที
ขอบคุณค่ะ
กราบขอบคุณชมรมลิเกจังหวัดลพบุรีครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณแม่สุขใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ใครคะ
ขอบคุณแฟนจ๋าแฟนขาประจำด้วยนะครับที่มาเป็นกำลังใจ
แนทแนท คุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
แม่แม่พี่ๆจากสระบุรี
บัดเพลานี้นับตั้งแต่ข้าพเจ้าอธิราช ขึ้นเถลิงถวัลยราชณแผ่นดินของตองอู่ประเทศ ด้วยมเหสีทั้งฝ่ายซ้ายจากพงศาวดีและตระแม่จันทราเทียบพระที่ด้วยข้าพี่ต้องขอบคุณเจ้าน้ำเมยมณีที่เจ้ามีบุตรให้ชายให้แก่พี่นั่นคือมังโป
หม่อมฉันเมยมาดีก็ต้องขอขอบคุณ เสด็จพี่และน้องจันทาที่เราทั้งสองคนอยู่ร่วมกันแต่ก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขอบคุณนะเพคะที่รักมังโปลูกชายของหม่อมฉัน
พี่ให้สัญญาพี่จะรักมังโปและบัลลังก์นี้จะเป็นของมังโปอย่างแน่แท้สำหรับเจ้าอย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจถึงแม้จะไม่มีบุตรให้พี่แต่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
หม่อมฉันจันทราไม่เคยน้อยใจ มังโปนั้นก็เปรียบเสมือนบุตรชายของหม่อมฉันจันทราอีกหนึ่งคนเพคะ
มังโป
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
มาหาพ่อสิลูก
อืม
เดี๋ยวไอ้หนูเนี่ยจะต้องขึ้นนั่งบัลลังก์เป็นเจ้าต่อจากพ่อ
หนูก็นั่งอยู่นี่ไงบนบัลลังก์เนี่ย
เดี๋ยวเป็นเจ้าในวันข้างหน้าลูก
เป็นเจ้า
ใช่
ทุกวันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นคนแทงตลกใหญ่แล้วมาตบปากเลย
เรา แล้วพ่อเป็นอะไรเนี่ย
พ่อพูดเล่นพ่อหยอกเฉยๆทำไมหนูหน้าตาสวยเหมือนติดแม่ยังไงมาก็ไม่รู้
พ่อก็พูดเล่นแรงอ่ะ เอ้าก็ใช่ไง
หนูหน้าตาสวยติดแม่เลยเนี่ย
อย่ามาจับนะหนู
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวความดำของพ่อมันจะมาติดหนูเอา
ตายแล้ว
เหมยมณี ทำไมไม่สอนลูกหน่อยเนี่ย
ลูกนะอยู่ในวัยกำลังซนเพคะ
เดี๋ยวพ่อแต่ว่าหนูอ่ะมีฝีมืออ่ะพ่อให้หนูเป็นเจ้าวันนี้เลยได้ไหม
อีกไม่ช้าไม่นานอีกไม่กี่ปีเจ้าจะได้เป็นเจ้าแทนพ่ออย่างแน่นอน
จริงนะพ่อ
แล้วถ้าหนูเป็นเจ้าเนี่ยจะมีกฎอะไรอยากบอกประชาชนไหม
มีอะไรอ่ะเด็ดพ่อ
ก็กฎตอนนี้ของพ่อเนี่ยทหารสามารถมีเมียได้แค่คนเดียวถ้าหนูเป็นเจ้าหนูจะเปลี่ยนกฎไหม
อะไรก็มีคนเดียวก็ดีอยู่แล้วไง
อ้าวแล้วที่
เด็ดพ่อสงสัยเด็ดพ่อเนี่ยไม่ได้ดูที่เคยเล่นไว้แน่เลย
ใช่แล้วพ่อก็ลืมใช่
ใช่ไหม พ่อเล่นผิดผิดอ่ะ
เออ
หนูก็หนูก็ไม่รู้หนูไปไงอ่ะ
อ๋อ
เด็ดพ่อต้องบอกว่าทุกวันนี้พ่อมีเมียสองคน
อ๋อ
แต่หนูอ่ะไม่เอาหรอกเพราะหนูรักเดียวใจเดียวหนูเลยมีเมียคนเดียว เด็ดพ่อนี่ทำงานเยอะ
มังโปลูกตอนนี้มังโปยังเด็กอยู่มังโปยังมีเมียไม่ได้นะลูกนะ
ครับ โอ้โหเด็ดแม่แต่ว่าหนูมันเริ่มจะแบบตื่นตัวเป็นแล้วนะเด็ดแม่
ตายแล้ว เสด็จพี่หม่อมฉันบอกแล้ว ว่าไม่ต้องให้ มังโปนะไปอยู่กับเสด็จพี่ไปนอนกับเสด็จพี่ไง
ก็นอนกับเสร็จพี่ก็ดีอยู่แล้วนี่นะ
แต่เด็ดพ่อนอนนอนกับเด็ดพ่อดีนะเสด็จแม่เพราะว่าเสด็จพ่อนะเปิดหนังให้หนูดูทุกคืนเลย
ทำไมล่ะลูก
หนังไทยเหรอ
หนังไทย
หนังไทย
หนังแบบว่าคนสองหัว
เฮ้ย เป็นยังไงอะองค์ราชบุตร
มีสี่ขามีสี่แขนด้วยพี่เติ้ล
โอ้ย เฮ้ยคนอะไรน่ากลัวน่ากลัว
แล้ว หนังนะไม่พูดคุยกันเลย
แล้วมันทำอะไรอะ
แม่งแทงกันอย่างเดียวเลยพี่
โอ้ยหนังสยองขวัญนะดิ
หนังสยองขวัญ
แล้วแล้วมันมีการพูดไหมภาค
ไม่มีเลยไม่มีเลยเออาแทงเออาแทง
เอา
ดีแต่ร้องอย่างเดียว
เหรอ
อืมร้อง
ลองว่า
โอ้
โอ้
ว้าย
โอ้ย
อย่างเงี้ย
อ๋อหนังหนังสยองขวัญ
ตายแล้ว เจ้าพี่
ใช่เลย
เออ
หนูก็ไม่รู้ว่าพ่อเปิดหนังให้หนูดูตอนตีสองเมื่อคืนเนี่ย
ไอ้หนู พ่อไม่ได้เปิดหนังไทยพ่อเปิดหนังฝรั่ง
ก็นี่ไงมันมีหลายภาคนะพ่อ
เออ
แต่หนังฝรั่งมันจะร้องอีกแบบหนึ่ง
ร้องยังไงลูก
ยังไง
โอ้เย
เลี้ยงลูกเขาได้อย่างนี้
จริงๆนะเด็ดเด็ดแม่หนูไปนอนเด็ดพ่อดี
โอ้
หนูได้ดูหนังทุกคืนเลย
พอแล้วลูกต่อไปนี่แม่ไม่ให้ไปนอนกับเสด็จพ่อแล้ว
เอานะ
มันไม่ดีเหรอเด็ดพ่อ
มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เอาไว้คุยกันสองคนไม่ต้องมาบอกคนอื่นเขา
โอเค
อีกไม่ช้าไม่นานบัดนี้แผ่นดินหงสาวดีแผ่นดินบ้านเกิดของเมยมณีก็คงจะมาถึงณยังแผ่นดินของตองอูเพราะซี่ได้ส่งจดหมายไปเชื้อเชิญเขามายังตองอูประเทศ
นี่ค่ะ
บัดนี้สมิงเลิศฟ้าแห่งหงสาวดีขอเข้าสวามิภักดิ์ต่อองค์อธิราช
ไอ้หนูไปทักทายลุงเขาหน่อยลูกไหม
ไม่ได้มานาน ที่นี่เปลี่ยนไปมาก
อ้า
หลานลุง
ว
หลานรัก
สวัสดีครับลุง
มังโปหลานรักของลุง
โหลุงไม่เจอตั้งนานลุงแก่ขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ก็หลานโตขึ้นนี่โตแล้วหล่อเหมือนลุงตอนหนุ่มๆเลย
โตไหม
หล่อลุงได้อย่างนี้เลยตอนหนุ่มๆ
โอ๊ย หนูทำไมเด็กพ่อทำไมหนูไม่มีหัวแบบนี้อ่ะ
หัวแบบไหนลูก
ก็หนูยังไม่โต
ไอหัวแบบนี้หนูอยากมีอ่ะ
อยากมีเหรอลูก
ใช่
อยากมีก็เอาไปสิลูก
เอาได้เลยเหรอ
เอาไปเลยลูกอยาก
อ่ะงั้นขอเลย
โถไอ้มังโปไอ้เด็กเวน
หลานหลานหลานรัก
อันนี้ถ้าเดี๋ยวหนูฝากไว้ก่อนอันนี้หนูเอากลับเดี๋ยวหนูเอาไปเล่นลุงเชิญครับ
ตามสบายเลยอยากได้อะไรบอกลุงลูก
เฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่ อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
สวยเหรอวะเจ้าค่ะ
สวย
ถ้าสวยเอาไปเลยพระเจ้าค่ะ
เอาได้เลยนะ
เอาได้เลยพระเจ้าค่ะ
ไม่โกรธกันนะ
ไม่โกรธพระเจ้าค่ะ
โอ้โหน่ารักทุกคนเล
โอ้โห
ย นี่อันนี้กลับไปเล่นที่บ้านดีกว่าไปเล่นพรุ่งนี้
เออ ไปคุยสอง
ก็เรามันไม่มีนี่หว่า
อ้าว
อ้าวมอบเลยครับ
ลุงหนูยังไม่ได้ขอเลย ยังไม่ได้ขอเลยอันนี้มีแถมให้หนูด้วย เอาไปใส่ไว้
ไอ้ห่า ทำเป็นต้นสนเลย
บางโปหลานรักลูก
เด็ดบอกอะ
ถ้าแบบนี้เดี๋ยวมันจะดูน่าเกลียด
อ๋อมันน่าเกลียด
มันจะดูน่าเกลียดลูกมันดูน่าเกลียด
น่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยังไงก็เอามาประดับเกียรติของลูกอะลูก
น่าเกลียดน่าเกลียดเป็นเจ้านี่หว่า
นี่มันตัวอย่างนี้หลานรัก
พระองค์เอา
ค่อยดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
เอาเอาพระองค์พระเจ้าค่ะองค์ราชบุตรมันมันมันฝั่งนี้มันมันเบี้ยวๆพลิกอีกฝั่งไหมผิดฝั่ง
ฮะ โอ้โหใส่งี้แล้วกัน
เออ เอออันนี้อันนี้อาจจะดูดีกว่า
โอ้โห ลุง
เป็นไง
ลุงเหมือนปอยฝ้ายเลยอ่ะ
เหมือนปอยฝ้ายเลยนะ
ปอยฝ้ายอ่ะ
ศิลปินคนโปรดพระน้องท่านเป็นอย่างไรบ้างตองอูประเทศพัฒนาขึ้นมากหลังจากที่สิ้นบุญขององค์กษัตริย์มินทาพระน้องท่านขึ้นมาเป็นกษัตริย์ผลัดเปลี่ยน ดูแลแผ่นดินได้อาณาเขตใหญ่โตพี่ดีใจด้วยแต่ว่า มีหนึ่งเรื่องสำคัญที่พี่จำจะต้องมาบอกพระน้องท่านด้วยตอนนี้ลานาไทยได้สืบสันตติวงศ์ มีองค์รัชทายาทองค์ใหม่ขึ้นมาพี่เกรงว่า อีกไม่ช้าไม่นาน เด็กคนนี้ จะเป็นหอกข้างแคร่แต่ตองอูประเทศ
หากแม้นเป็นเช่นนั้น เมื่อสี่ปีที่ผ่านมา มินทราสิ้นชีวิตณแผ่นดินของลานนาไทย เรารังจะเก็บเอาไว้ก็คงจะเป็นหอกคลั่งแคร่ในมือหน้างั้นวันนี้ที่ข้าเชิญหงสาวดีมาสองแผ่นดินจะโรมรันเข้าสู่ลานนาไทยข้าจะไปยกทัพ และเพื่อแก้แค้นให้กับมินทราน้องข้า
เด็ดพ่อ
ว่าไงลูก
หนูไปด้วย
เอ้ย
ไปไม่ได้มังโป
หนูจะไปอ่ะ
จะไปไม่ได้ลูก
หนูจะไป
มังโป
เหมยมานี
มังโปไม่ได้ลูก พ่อเนี่ยเขาไปทำศึกสงครามมังโปยังเด็กอยู่ไปกับพ่อไม่ได้
โอ้เด็ดแม่แต่หนูเก่งแล้วหนูอยากไปอ่ะ หนูขอไปได้ไหม
ตัวพี่
หนูไปอยู่ข้างหลังก็ได้
ถ้าหากว่ามังโปอยากไปถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันฝากลูกด้วยได้หรือเปล่าเบคะ
ไม่ต้องห่วงมังโปไปกับพี่จะไม่มีภัยอันตรายใดๆ
เออเดี๋ยวหนูไปเอง
รักษาพระวรกายด้วยนะเบคะ
เชิญเข้าพักเถิด
เดี๋ยวแม่ก่อนไปตึกอะ หนูขอแก้แม่
ปลอดภัยนะเพคะ
ไม่ได้
ไว้ข้าจะกลับมา
ไม่อะ
อัญเชิญพระมเหสีทั้งสองพระองค์และข้าหลวงทั้งหลายเข้าพักสู่ พระราชฐานชั้นใน
พร้อมไหมลูก
หนูพร้อมแล้ว
อย่าได้ห่างกายพ่อเป็นอันขาดศึกนี้จะเป็นต้นตอ ในความรู้ของเจ้าในเบื้องหน้า
เดี๋ยวหนูจะไปด้วยพ่อ
ทหารทุกคนฟังคำสั่งข้า มือนี้หงสาจะเป็นทัพหน้าตองอูจะเป็นทัพหลวงสิ่งที่ข้าต้องการนั่นคือชีวิตของกุศลราช
หงสาเคลื่อนทัพ
ลงไปเลย